เจ้าของสถานที่นี้เคยเป็นผู้ที่ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันเป็นค่าตอบแทนที่ดี สิ่งที่ฉันต้องทำก็แค่เข้าไปหาความร่ำรวยจากในนั้น เขาหายตัวไปอย่างลึกลับมานานแล้ว เพียงแค่ฉันทำภารกิจนี้เสร็จก็ไม่มีอะไรยุ่งยากแล้ว ถามจริงจะเข้าไปทำไม โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้โห ก็ เกมดูมุมนี้ดูจากฉากนี้ครับ ก็รู้อยู่เลยครับว่าเป็นเกมใสๆมุ้งมิ้งน่ารักนะครับ อย่างบาร์บี้คิตตี้อะไรแบบนี้ <laughs> หยอกเล่นครับ วันนี้เป็นเกม Eyes the Horror นะครับ ภารกิจที่เราต้องทำคือรวบรวมและใช้อักขระดวงตา เพื่อตรวจสอบตำแหน่งของปีศาจและหลบซ่อนจากมัน ถุงเงินที่ต้องหา 20 ไม่ยากอะไปโปรดรอสักครู่ ว้าว มีการสอนด้วย อุ้ยถุงเงิน อุ้ยถุงเงิน อะไรอะแผนที่ อ๋อ โอเค ไม่มีตังค์เลยใช่ไหมตรงนี้ ไหนเปิดดิ โหบ้าน นี่เหรอบ้านคนรวย <laughs> ไม่มีตังค์เลย โอ้โห เปิดทุกเกมไม่มีตังค์ทุกอัน อุ้ย ได้ตังค์มา3อัน ห้องอย่างใหญ่ได้ตังค์มา3อัน อะไรเนี่ย โลก โลกจังรองอันเก่า ฉันอยากอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ไม่ใช่ที่นี่ในตอนนี้ ครับ มาบอกผมทำไม อุ้ยไฟ ไฟ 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 อะไร เป็นอะไรเนี่ย รวยจริงเปล่า ทำไมไม่จ่ายค่าไฟอะ อุ้ยของสั่นอะไร อะไรของคุณเนี่ย อุ้ยของเปิดเองปิด อ๋อ ได้ตังค์อะขอบคุณ <laughs> ห้องอะไรเอ่ย อุ้ย ห้องมีแค่เนี้ย มีที่อยู่ติดไว้ นี่มันอะไรกัน นี่มันที่อยู่ของฉันนี่ ครับ <laughs> ดูผีดีกว่า อุ้ยผีกำลังขึ้นมา ไม่นะ ผีอะไรขึ้นมา อะไร อันนี้อะไร ประตู ยังไม่สามารถออกไปได้ คุณต้องการถุงเงินเพิ่ม อ๋อ อันนี้ได้ดวงตามาละ อ๋อ มีตังค์แค่เนี้ย ให้มาทำไมเนี่ย กลับบ้านไปนอนเล่นๆยังได้เลย อ๋อ ตังค์7อัน อะไร คุกกี้ช็อกโกแลตชิพ ใครบางคนอาจจะมีปัญหาในการนอนหลับ และการกินของว่างตอนกลางคืน ฉันนึกได้ว่าทำไม เอ้า อะไรของคุณเนี่ย จะพูดก็พูดให้มันหมดดิ อุ้ยทีวี ช่องอะไรวะ ใครไปกดเปิดเนี่ย ฉันต้องการคุณทำไมคุณไม่กลับมา อะไรของผีเนี่ย ผีเพ้อผีเพ้อเจ้อเสพเจ้ากลัวและหลอน นี่ ตังเอ้ย เก็บดิ บางอย่างผิดปกติไปจริงๆ คนรวยเขาทิ้งตังไว้แบบนี้เพิ่งรู้ อ่ะ ตัง10 อันละ เอ้ยของสั้น ของสั้น ของสั้น วิ่ง อะไรคือวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวัสดี ถ้าจะเข้ามาก็เคาะประตูดีๆ เดี๋ยวเปิดให้ เราได้11อย่าง ได้11ถุงครับ เฮ้ย เฮ้ย ตัง ไม่ได้ เงินหายไปไหนหมด อีกข้อความหนึ่งคำสาปหรือ คุณไม่เคยกลับมา คุณเคยสัญญาไว้ นั่นอะไรน่ะ นั่นเสียงใคร เขาทุบตีฉันไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไปไม่ได้ นั่นเธอจริงๆเหรอ ฉันต้องการคุณ ทำไมคุณไม่กลับมา ผมทำไม่ได้ เขาขังผมไว้ ผมพยายามแล้ว เปลวไฟยังคงแผดเผา ยังคงเจ็บปวด ไม่ ปล่อยผมไปเถอะ ผมขอโทษ โอ้ย ผีเพอเจอร์ เมื่อกี้มีถุงเงิน ไม่มี กูได้15อันแล้ว ส้วมมีปะ โอ้โห ใครเก็บตังค์ไว้ในส้วมเนี่ย อุ้ย อุ้ย ตัง ตัง ยาเบื่อหนู แปลว่าไม่เบื่อแมวใช่ไหม แฮ่ มุกอะไรเนี่ย ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนหนูอยู่ในเขาวงกตครับ ฉันรักคุณ แต่คุณไม่รักฉัน โอ้ย ผีเพ้อเจ้อ เอามาเถอะ อุ๊ย อุ๊ย ดวงตา เอามาก่อน ของแร ว้าว ฟ้าผ่า ที่ห้องอะไรอะ โอ้
Yeah, boy.
วิ่ง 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 อ้า โอ้ What the fuck ฉีราด ถ้าอยากแก้ไขเรื่องนี้ต้องไปให้ลึกกว่าเดิม ทางเดียวที่จะกำจัดมันคือต้องไปให้ลึกยิ่งกว่าเดิม ข้อความพวกนั้นบอกใบ้อะไรสักอย่าง ประเด็นคือตอนนี้ครับ ได้แล้ว20ถุง ผีออกไปดิ ไม่ผีไปหรอกผีมาเมื่อกี้คือผีโผล่มาข้างอย่างน่ากลัว เฮ้ย ไม่ได้ คุณจำเป็นต้องมีเครื่องมือในการล็อกประตู อุ้ย สวัสดี CHAOS Time ครับ ขอบคุณครับ โอ้โห หาทางออกและหลบหนี ผีอยู่ โอ้ ชั้นบน ถ้าผีลงไปข้างล่าง เดี๋ยวผมจะรีบลงไปเลย ตัง ฉันได้มันมากพอแล้ว ฉันควรหนีออกจากที่นี่ ไม่มีเลื่อยอ่ะ แต่ถ้าเรื่อยๆก็ไม่มาตรงนี้หรอก ไปจามหน้าผี สวัสดี มีใครอยู่ข้างนอกนั่นไหม ผีลงไปข้างล่างอ่ะ จังหวะนี้ลงเลย นี่สินะบันได วิ่ง นี่ อู้ ไม่นะ นั่นเธอจริงๆด้วย ผมมั่นใจแน่ สถานที่นี้คนถูกทิ้งร้างนี่ แต่ทำไมผมถึงเห็นเธอได้ ทำไมผมถึงยังรู้สึกได้เสียงของเธอที่ร้องเรียกผมจากเงามืด ผมควรทำยังไงต่อไป เรารู้จักกันเหรอครับ คำถามสุดท้ายก่อนจบ แล้วไงต่อ เล่นสนุกไหม ไม่ ไม่ขอบคุณ <laughs> อุ้ย อะไร เวลา 12.57 นาที เวลา สถานที่คฤหาสน์ โหมดมาตรฐาน ระดับความยากปานกลาง ก็จบแล้วใช่ไหม โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เพียงพอเท่านี้นะครับ ตอนเจอผีนี่ <laughs> อย่างน่ากลัว ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นด่าน2ให้ครับ ถ้าคนดูเยอะนะครับ แล้วก็กดไลค์เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นโชว์ให้ดู ด่าน2ให้ดูเลย ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชาลี แล้วก็กู๊ดบอย โอเคครับ ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
<laughs> Yeah, boy.